หวัดพิษณุโลกค่ะ เขาได้เปิดตัวภาพยนตร์ทอผู้เฒ่า จุดประกายแนวคิดสังคมสูงวัยปลอดภัยปลอดจากความรุนแรงค่ะ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีเปิดและรับชมภาพยนตร์เรื่องทอผู้เฒ่า ภายใต้โครงการวิจัย เอส โอ เอ ชุมชนนวัตกรรม เฝ้าระวังความรุนแรงในผู้สูงอายุ ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลพิษณุโลก โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ได้กล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดงาน ว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญ ในการแลกเปลี่ยนความคิด และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาความรุนแรงในผู้สูงอายุซึ่งปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบ แต่ปัญหาการถูกทอดทิ้ง และการถูกทำร้ายร่างกายรวมไปถึงการล่วงละเมิดทางเพศ ก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่นั่นเองค่ะ
ซึ่งพิษณุโลกนะครับมีผู้สูงอายุนะครับจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสาม คนนะครับก็มีผู้สูงอายุนะครับที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงสูงถึงร้อยละหกของจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ให้ความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจังผ่านการดำเนินงานในเชิงป้องกันนะครับแล้วก็เยียวยาการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีครับซึ่งโครงการวิจัย เอส โอ เอ นะครับก็ได้รับความสนับสนุนนะครับจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.นะครับก็ได้มีการมุ่งเน้นการนำนวัตกรรมต่างๆแล้วก็องค์ความรู้จากการวิจัยมาใช้ในการขับเคลื่อนสังคมในเชิงรูปธรรมอย่างภาพยนตร์นะครับทอผู้เฒ่านะครับก็ถือเป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับสาธารณะที่สร้างสรรค์ช่วยเปิดบทสนทนาในประเด็นที่สังคมไม่ควรมองข้ามพร้อมทั้งสร้างแรงกระตุ้นในการร่วมมือดูแลผู้สูงอายุด้วยความเข้าใจแล้วก็เคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ครับ